อยากรวย อยากรุ่ง อย่าลืมพระในบ้าน โชคลาภความสำเร็จและความรุ่งเรือง มักเริ่มต้นจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด แต่หลายคนกลับมองข้าม พระในบ้าน ผู้ที่มีบุญคุณยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่องเพลินธรรมด้วยนะคะ จุดเริ่มต้นของความร่ำรวยที่แท้จริง ในยุคที่ใครๆก็อยากรวย อยากรุ่ง อยากมีชีวิตที่ดี หลายคนพยายามหาหนทางสารพัดเพื่อให้ได้มา ทั้งการทำงานหนักเกินกำลัง ลงทุนเสี่ยงดวง พึ่งไสยศาสตร์ หรือแม้แต่เสียเงินไปกับพิธีกรรมแพงๆ แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามไป กลับเป็นต้นทางของโชคลาภและความเจริญที่แท้จริง นั่นคือ พระในบ้าน พระในบ้านหมายถึง พ่อและแม่ ผู้ให้กำเนิดเรา ผู้ที่รักและหวังดีอย่างแท้จริง ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีผลประโยชน์ หากใครดูแลพระในบ้านได้ดี ชีวิตมักไม่ตกต่ำ และยิ่งกว่านั้น เจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคง ทำไมพระในบ้านถึงสำคัญที่สุด เพราะพ่อแม่คือผู้สร้างรากฐานชีวิตให้เรา ท่านให้ชีวิต ให้เลือดเนื้อ ให้การเลี้ยงดู ให้โอกาส และให้พรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสว่า ผู้ใดบำรุงบิดามารดา ผู้นั้นชื่อว่าบำรุงพระพุทธเจ้า บุญกุศลที่เกิดจากการดูแลพ่อแม่ ยิ่งใหญ่กว่าการถวายทานแก่สมณะนับพันรูป กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ หากละเลยพระในบ้าน ต่อให้ไปกราบพระทั้งวัด ชีวิตก็ยังไม่อาจรุ่งเรืองได้จริง ทุกวันนี้หลายคนทำทุกวิถีทาง เพื่อให้รวย แต่กลับลืมสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด อยากเสริมดวงแต่ไม่เคยกตัญญู อยากถูกหวย แต่ไม่เคยกราบเท้าพ่อแม่ อยากได้โชคใหญ่ แต่ไม่เคยให้น้ำ หรือถามสารทุกข์สุขดิบกับท่านเลย นี่คือจุดที่ทำให้คนจำนวนมาก รวยยาก ชีวิตไม่รุ่ง เพราะขาดแรงหนุนจากพระในบ้าน พลังแห่งคำอวยพรของพ่อแม่ ใครที่เคยได้ฟังคำอวยพรจากปากพ่อแม่ จะรู้เลยว่ามันอบอุ่นและทรงพลังแค่ไหน คำว่าขอให้ลูกทำมาหากินเจริญ ขอให้ลูกมีแต่ความสุข คือพรที่ออกมาจากใจจริง ไม่มีสิ่งใดเทียบได้ และพรเหล่านี้นี่เองที่ทำให้ชีวิตหลายคนเปลี่ยนจากติดขัด กลายเป็นราบรื่น เรื่องเล่าที่เปลี่ยนชีวิต มีชายคนหนึ่งทำธุรกิจอะไรก็ไม่สำเร็จ ลงทุนเท่าไหร่ก็เจ๊ง จนวันหนึ่ง เขาได้ฟังคำสอนว่า อยากรวย อย่าลืมพระในบ้าน เขากลับไปกราบแม่ ครั้งแรกในรอบหลายปี มอบเงินก้อนเล็กๆให้แม่ไว้ใช้ และขอพรจากท่าน ไม่นานธุรกิจใหม่ของเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็ว อีกกรณีหนึ่ง หญิงสาวทำงานเก่ง แต่ไม่เคยมีความสุขในความรัก วันหนึ่ง เธอตัดสินใจโทรหาพ่อแม่บ่อยขึ้น ส่งเงินให้ทุกเดือน แค่เห็นรอยยิ้มของท่าน เธอก็รู้สึกว่าชีวิตเต็ม และไม่นาน เธอก็เจอคู่ชีวิตที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพลังแห่งบุญกตัญญูที่ส่งผลจริง พระในบ้านกับกฎแห่งกรรมและพลังจิต ตามหลักพระพุทธศาสนา ความกตัญญูคือบุญสูงสุด เป็นกรรมดีที่ให้ผลเร็วที่สุด เพราะพ่อแม่คือผู้มีพระคุณโดยตรง หากเราดูแลท่าน ใจเราก็จะสงบ ปล่อยพลังบวก ชีวิตดึงดูดสิ่งดี หากเราละเลย หรือทำให้ท่านทุกข์ใจ ใจเราก็จะติดลบ ผลกรรมย่อมย้อนคืน ในทางจิตวิทยา พ่อแม่คือจุดกำเนิดพลังใจของลูก เมื่อพ่อแม่สุขใจ ลูกก็เหมือนมีพลังขับเคลื่อนมหาศาล ที่คอยหนุนหลังทุกเรื่อง วิธีปฏิบัติจริงให้รวยและรุ่ง กราบเท้าพ่อแม่เป็นประจำ ไม่ต้องรอวันพิเศษ ทุกครั้งที่ทำ ใจเราจะนอบน้อม และพรที่ได้คือของจริง แบ่งรายได้ให้พ่อแม่ ไม่สำคัญว่าจะมากหรือน้อย แต่การแบ่งปันคือการหมุนพลังบุญ ให้เข้ามาในชีวิต ทำให้ท่านสบายใจ คำพูดดีๆ น้ำเสียงนุ่มนวล มีค่ามากกว่าทองคำ ทำบุญอุทิศให้ หากท่านไม่อยู่แล้ว แม้พ่อแม่จากไป การระลึกถึงและอุทิศบุญก็ยังส่งผล ใช้ชีวิตอย่างไม่ทำให้ท่านอับอาย การเป็นคนดี มีศีลธรรม คือการบูชาพระในบ้านอย่างแท้จริง อย่าทำให้พ่อแม่เสียใจ น้ำตาของท่านคือสิ่งที่ปิดประตูบุญและโชคลาภ อย่าลืมพ่อแม่ยามสำเร็จ เพราะถ้าลืมรากฐาน ความรุ่งเรืองนั้นก็มักไม่ยั่งยืน อย่าใช้คำพูดร้ายแรงกับพ่อแม่ เพราะคำสาปแช่งจากท่าน คือกรรมที่แรงที่สุดในโลก ทำไมบางคนรวยแต่ไม่รุ่ง เพราะบางคนมีเงินมาก แต่ชีวิตกลับวุ่นวาย ไม่มีความสุข ถูกโกง ถูกหักหลัง หรือครอบครัวแตกแยก นั่นเพราะเขาอาจประสบความสำเร็จทางวัตถุ แต่ไม่มีแรงบุญจากพระในบ้าน การจะรวยแล้วรุ่ง ต้องควบคู่กัน ทั้งเงินทองและแรงบุญ ซึ่งแรงบุญจากพ่อแม่ คือฐานรากที่มั่นคงที่สุด หากวันนี้คุณอยากรวย อยากรุ่ง อยากให้ชีวิตดีขึ้น ลองถามตัวเองว่า คุณกราบเท้าพ่อแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คุณเคยแบ่งเงินให้ท่านใช้บ้างหรือไม่ คุณทำให้ท่านยิ้มได้กี่ครั้งใน1 เดือน เพราะบางทีกุญแจแห่งความสำเร็จไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ในดวงดาว หรือพิธีกรรมลึกลับใดๆ แต่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของพระในบ้าน ที่กำลังรอให้คุณกลับไปกราบอย่างจริงใจ ความเชื่อและศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ และหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง บุญที่แบ่งปันย่อมย้อนคืนมาสู่เราเสมอ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ